สวัสดีครับ มาอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้ ประเด็น ที่เห็นอยู่หน้าสื่อ ว่า มีทีมหนึ่ง เอ่ยชื่อเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นการเสียหายอะไรนะฮะ ก็คือหมอเหวงโตจิราการครับ ไป ร้องขอความเป็นธรรมพูดง่ายๆนะ ไปยื่น เรื่อง 99 ศพ ผู้ที่เสียชีวิต จากการล้อมปราบ ที่ราชประสงค์ครับ ไปยื่นที่พรรคก้าวไกล เขาบอกว่าเขาจะไปทุกพรรคนั่นแหละ นะฮะ และเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า ในช่วงที่ เลือกตั้งมาใหม่ๆก็เห็นว่าฝ่ายประชาธิปไตยก็น่าจะรวมตัวกันได้ เขาก็พูดเหมือน ทิ้งไพ่ <coughs> หนักๆมาที่พรรคเพื่อไทยเองครับว่า พรรคเพื่อไทยเองไม่ควรที่จะไปร่วมกับฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าหมอเหวงเองนี่ครับ เข้าใจบริบทของการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ครับ ผมถามงี้นะ หรือจะเอาแต่ความนึกคิดของตัวเองครับ คือมันไปไม่ได้อะ ต้องทำความเข้าใจว่ามันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับ ทำไม ประเทศนี้ครับ เมืองไทยเนี่ยครับ มันต้องเป็นก้าวไกลอย่างเดียวไงที่เป็นรัฐบาลได้ครับต้องร่วมกับก้าวไกล ถึงจะเป็นรัฐบาลได้หรือไงครับ นะ ถามเลยครับ ถามหมอเหวงครับ เขาหมดปัญญาแล้วใช่ไหมที่จะตั้งรัฐบาลนะครับ ถามหน่อย ถึงปล่อยมือให้พรรคเพื่อไทยเขาตั้งครับ หมดปัญญาแล้วใช่ไหม คุณจะเอาความรู้สึกนึกคิดไม่ได้ครับ ความเป็นจริงนะครับ ถ้ามันตั้งรัฐบาลได้ใครเขาไม่อยากตั้งล่ะครับ เขาอยากให้มี ข้อครหาบอกว่ากูนี่ตบัดสัตว์ กูนี่ไม่เอาพรรคเอาพวกเลยครับ คือมันทำไม่ได้ไง เขาก็พร้อมที่จะตั้งรัฐบาลอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามครับ ประเด็นนี่ง่ายครับคุณน่ะหลงประเด็น หรือคุณอยากเกาะกระแสหรือเปล่าไม่ทราบครับ ผมไม่เห็นว่าคุณทำอะไรเลยครับ ก็คุณให้ออกสัมภาษณ์เนี่ยตั้งโต๊ะออกสัมภาษณ์ตั้งโต๊ะออกสัมภาษณ์อยู่นี่ครับ ทั้งผัวทั้งเมีย แต่เรื่องเป็นจริงแล้วครับ เรื่องที่เขาปฏิบัติจริงๆมันยากครับขนาดเขาทำอย่างนี้มันยังลำบากเลยครับ แนวทางต่างๆวิธีการต่างๆไม่ใช่ว่าพวกคุณเนี่ยทำเลิศหรู พาคนไปสำเร็จที่ไหนล่ะครับ ไม่เคยเลยครับ มวลชนที่มีอยู่ก็ไปแย่งเขามาครับ แย่งมาจากไหนครับ มันให้ค่าที่ไหนล่ะครับ ผมเนี่ยทำวิทยุชุมชนคนแท็กซี่มาก่อน อาจารย์ชินวัฒน์หาบุญพาด ผู้ดำเนินรายการหลายๆคน ทำมาก่อนทำมวลชนมาก่อนตั้งกลุ่มแดงบูรพาก็มา50 เขต ไม่ใช่นปช.ทำนะครับ ผมเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับมอบหมายจากวิทยุชุมชนคนแท็กซี่ ไปตั้งกลุ่มครับ มีพี่สาวผมอยู่ซอยนวลจันทร์เนี่ยครับไปตั้งกลุ่มแรกๆ ตั้งกลุ่มเสื้อแดง หลังจากนั้นครับ ทีมหนองจอก ทีมพี่ไก่ชนหนองจอกรวมตัวกันเป็นแดงบูรพา นะ แล้วนปช.ก็มาชุบมือเปิบ จากวิทยุชุมชนทั่ว ประเทศครับ เอามารวมและไม่ให้ค่าเขาครับ พี่ขวัญชัยไพวนาก็วิทยุชุมชนครับ ไม่ได้มาจากนปช.ครับมาจากวิทยุชุมชนครับ แดงอุบล ก็วิทยุชุมชนครับไม่ได้มาจากทีวี ไม่ได้มาจากนปช.แดงเชียงใหม่ก็มาจากวิทยุชุมชนครับไม่ได้มาจากทีวีไม่ได้มาจากนปช.ครับ เถียงผมเลยครับ เถียงเลยครับ ว่านปช.ทำเองครับ50 เขตนี่ครับ เวลาระดมคนครับต้องสั่งการมาที่วิทยุชุมชนมาขอความร่วมมือจากวิทยุชุมชน พอถึงเวลาครับ จะได้หน้าได้ตา มีคนให้ค่าของวิทยุชุมชนบ้างไหมล่ะ ไม่มีแล้วครับ ประเด็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟัง วันไหนผมจะนัดกับ หนุ่มโคราชมาชี้แจงให้ฟังว่า เริ่มต้นจากเกิดคนเสื้อแดงขึ้นมานี่ครับ ไม่ใช่นปชนะทำนะครับ ไอ้ที่เหยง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 กันอยู่ทุกวันนี้ครับ มันปลายเหตุครับ รู้แค่ไหนครับ ผมได้รับคำสั่งจากชินวัตรหาบุญพาด ไปทำกลุ่มครับ อยู่ที่สวนอาหารซอยนวลจันทร์เก่าครับ ไปเริ่มต้นตรงนั้นครับ หลังจากตั้งกลุ่มแรก ก็มาแดงบูรพา แดงบูรพาเสร็จสับเขาจัดตั้ง แดง50เขตครับ ผมชัดเจนนะครับ ตอนนี้ครับแดง50เขตยังคุยกันอยู่เลย ดินแดงมีพี่หน่อย ทางรามอินทรากับพี่จุ๋มรามอินทราครับ ทางหนองจอกกับพี่มีพี่ไก่ชนกับกลุ่มไก่ชน ไม่มีแล้วครับ เพราะตอนนั้นสื่อดาวเทียมมันดังขึ้นครับ กลุ่มมวลชนต่างๆก็ไป รวมตัวกันที่ อิมพีเรียลครับ แค่นั้นเองครับ แต่รากฐานจริงๆคนเสื้อแดงที่เกิดขึ้นนะครับคือเกิดขึ้นจากวิทยุชุมชนทั่วประเทศ อย่าคิดว่าตัวเองทำมวลชนมา สู้เพื่อมวลชนมาครับ ไม่ใช่ครับ กำลังหลักๆแท้ๆก็คือวิทยุชุมชนนี่แหละครับ ไม่ได้ใช่มาจากนปชหรอกครับ นะ ถึงเวลาแล้วครับ เวลาประชุมกันจริงๆแล้วก็เขาไม่ค่าหรอกครับไม่ค่าวิทยุชุมชนหรอกครับ เพราะว่าไม่ใช่ทีมเขา นะ แต่ได้คนมาจากวิทยุชุมชนครับเพราะเขาเห็นว่า อุดมการณ์มันตรงกัน ผลสุดท้ายครับ ใครกันเชียงหนีล่ะครับก็กลุ่มนปชนี่นะครับหนีไปก่อนครับหนีจากพรรคเพื่อไทยหนีจากอุดมการณ์ ไล่ตัวก็ได้ครับ ที่กระโดดหนีทุกวันนี้ครับประเทศจะหมดแล้วครับ แทบจะหมดทุกคนแล้วครับไม่เหลือแล้วครับ คุณได้อานิสงส์จากใครล่ะครับ และทำเป็นอวดเก่งครับ ไปเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ครับถามเนี่ยตอนนี้มีสักกี่คนเดินตามคุณล่ะครับ เขายังยึดมั่นในอุดมการณ์เขายังเชื่อมั่นว่าพรรคการเมืองที่เขาสนับสนุนเนี่ย ยังมี power ยังมีความสามารถที่จะนำพาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองไปได้ครับ เขาไม่ได้พึ่งนปชหรอก เขาไม่ได้พึ่งอดีตนปชหรอกครับ มันเป็นอดีตไปแล้วครับ ตอนนี้พวกคุณเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เพราะว่าคุณกระโดดออกมาแล้วไม่คิดว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะกลับมาด้วยซ้ำไปครับ พอกลับมาแล้วกูมาไกลซะแล้วครับ ไม่สามารถกลับที่เดิมได้ครับมวลชนไม่ให้ค่า มวลชนไม่ให้ความสำคัญคุณแล้วครับถึงได้ออกปากมาโวยวายอยู่ทุกวันนี้ครับ กูไม่ได้มึงก็จะดีไง แล้วผมเชื่อว่า น้ำหน้าอย่างนปชเนี่ย ที่บอกไม่ได้อะไรจากทักษิณเลยเนี่ยผมไม่เชื่อแล้วไปสาบานวัดไหนก็ตายวัดนั้นแหละครับ ผมจะค่อยๆพูดครับ ผมไม่พูดมานานแล้วประเด็นพวกนี้ครับ แล้วผมรู้จริงด้วย และทีมงานพวกผมรู้จริงด้วย นะ เวลาไม่ได้ประโยชน์จากพรรค พรรคไม่ยอม ก็ไปด่าพรรคครับ แล้วคนอื่นให้อะไรคุณบ้างอ่ะ ทำอะไรเพื่อคุณบ้างล่ะครับ ตอนนี้อยากไปเกาะกระแสเขาไม่ใช่เหรอ อยากมีอำนาจในพรรคเขาไม่ใช่เหรอ ก็ไปก็ดีครับ นะ มันจะได้ คัดคนที่มันสกปรกคัดคนที่มันไม่ใช่ออกไปครับ ไม่ได้เสียดายนะครับ นะ พี่น้องประชาชนเขาก็ไม่เสียดายครับ รู้แล้วครับว่า ตะแกรงร่อนคนเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วครับ ไอสิ่งที่มันสกปรกสิ่งที่มันไม่ดีก็คัดมันออกไปครับ มันเป็นการล่อนคนมันการคัดคนครับเข้ามาในอุดมการณ์ เข้ามาในพวกที่ตั้งใจจริงครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ